เร็วๆเลย แดดร้อน จะทำอะไรดูปลาเหรอ มีไหม มีปลาไหม ปิดไว้ลูกปิดไว้ แล้วมี มีเต่าไหมไปดูเต่าสิ มีไหมลูก เต่ามีไหม เจอเต่า
ไม่ได้รู้เจ้า ไม่ได้
มีไหมลูกไม่เห็นเต่า ย่าเอาไปปล่อยหมดแล้วมั้ง
อยากกินข้าววัด
ย่ากินเต่าหมด
กินข้าววัด
ย่าเอาไปทิ้งลูก ย่าไม่ได้กิน
ผู้ที่เจ้า
ปู่กินเต่า
ผู้ว่าเอา ผู้ว่า
แล้วปู่จ่าอยู่ไหน เรียกปู่จ่าสิ
ผู้ว่าเอา ผู้อาว่า
ปู่เอามา
เจ้า
เต่าอะเหรอ
แม่
จ่าลูก
ผู้ว่าเอา ผู้
ปู่เหรอ ปู่
อาว่า
ปู่เอาปลา แล้วปลาหมดไหม ปลามีไหม ปลาก็ไม่มี
เอดูเดา
มีอยู่เต่านะ เต่าอยู่กี่ตัว มีเต่ากี่ตัว
เอ จ้าดอน
อ๋อ ว่าย่ากินเต่าเหรอย่าไม่ได้กินเต่า
จ้า
โธ่ ว่าย่ากินเต่านี่ คนดื้อเนี่ย